เข้า 17 ตามต่ออาจารย์บุญรอด เอื้อยหล่า แม่ทำเนียนลอตเตอรี่อาจารย์สง่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาอยู่กับแม่เหมย V2 กันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2567 นะคะ ทุกคนก็เป็นอย่างไรกันบ้างคะ มีใครได้โชคลาภกันบ้างคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ทุกคน งวดที่ผ่านมาแม่เหมยก็ไม่ถูกนะคะ ทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ก็สู้กันต่อนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดโชคลาภก็มีได้มีเสียนะคะ ทุกคน เราก็ไปดูแนวทางกันนะคะสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์บุญรอดนะคะ ทุกคนงวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ เราก็ไปดูงวดวันที่ 16 กันนะคะ ก็ให้เด่นบนนะคะ 8 และ 9 นะคะ ทุกคนชุดตัวเจาะ 2 ตัว 3 ตัวนะคะ 83 85 86 39 59 69 ชุด 3 ตัว 089 083 085 895 095 195 นะคะ ทุกคน แนวทางก็เดินดีอยู่นะคะ งวดนี้ก็เลยหยิบมาแบ่งปันให้นะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์บุญรอดด้วยนะคะ เราก็ไปกันต่อนะคะ ทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็จะเป็นของแอดสง่านะคะ อาจารย์สง่าและหลายท่านที่ชอบเสี่ยงโชคหวยลาวฮานอยนะคะ ก็จะเห็นแม่เหมยโพสต์ที่ชุมชนนะคะ ใบสีฟ้าๆนะคะ ทุกคนงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ 17 นะคะงวดนี้อาจารย์ก็ปล่อยมาแล้วนะคะ วิ่งรูดที่ 5 นะคะ ทุกคนตัวเจาะ 50 51 59 35 85 ชุด 3 ตัว 550 251 359 285 ก็แคปหน้าจอกันไว้นะคะ ทุกคนตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์สง่านะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ ก็ไปกันต่อที่แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะ 10 เลขเด็ดเลขดังนะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะคะ ก็มาฟังงวดนี้กันค่ะก็ให้มาที่ 19 92 28 72 46 45 25 05 10 แล้วก็ 22 นะคะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ก็แคปหน้าจอกันไว้นะคะ ใครที่ติดตามอยู่ประจำนะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ก็ไปต่อกันเลยค่ะที่แนวทางของ ต่อไปก็เป็นแนวทางของแอดเอื้อยหรานะคะ ก็วิ่งบนที่ 9 วิ่งล่างที่ 0 แล้วก็ไปดูชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนกันนะคะ ชุด 3 ตัว 097 497 297 ชุดตัด 2 ตัวบนนะคะ 9779 ก็ไปดูชุดล่างนะคะ ก็ให้วิ่งไปที่ 0 03 07 แล้วก็ 08 นะคะทุกคนก็ขอขอบคุณแนวทางแอดเอื้อยหลาด้วยนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนจบคลิปก็ขออวยพรให้สมาชิกทุกคนเฮงปังถูก รางวัลในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะคะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ